Reload โอ ปืนสั้นก่อน ข้างหลังหลังสุดหลังสุดระวัง ไหนบอกเดี๋ยวไปด้วยกัน
เข้ากลางไง
โอเค
เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเข้ากลางเลยกัน ดูวีหนึ่งเนาะด้านซ้ายมันเปลี่ยนนิดนึงนะ
แล้วล่ะเล่นตาม feeling กูมากับมึงแล้วว่ะกูหลงทาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเล่นนั่นไปเลยโอเล่นนั่นไปเลย เหมือนซ้ายจะมีโอ ดู
ฮะ ซ้าย
เสาเอมี
โอเคเห็นละเห็นละ โดนละไปละ
เสาเอนี้มี แต่ว่าหลบไปละ
ซ้ายหรือขวาพี่
ขวาขวา หลังรถตำรวจ
ไอ้เหี้ยกูต้องมาอีกแล้ว
อยู่ขวา ไม่ออกเหรอ อยู่ขวาอยู่ขวาโอ
ไอ โอเค
อยู่ซ้ายพี่หน่อย
ซ้ายไม่มี เขาอยู่ขวานะพี่
เออเห็นละ
เขารออยู่
รู้ละรู้ละ
ดูซ้ายตรงให้อยู่
โดน
เปลี่ยนไปอยู่ซ้ายนะพี่ เปลี่ยนไปอยู่ซ้ายแท็กซี่ซ้ายตรง หายไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปละไปละเดี๋ยวมา
หน้ามีปะ
ซ้ายยังไม่เห็นครับพี่ซ้ายขวาขวา เฮ้ยชิดชิดขวา
ไปเดี๋ยวพี่ดูให้ โอ้ชิดกล่อง มีอีกตัวโอชิดกล่อง ชิดกล่องมึงเลย ชิดชิดชิดโอ หักขวาเจอ ได้ป่ะสวย
ตาย
มีอีกตัวขวาลึก
โอเค เสาไกลด้านซ้ายสุดหลังตัวหนึ่งแป๊บนึงโอ้ขอเช็คนี่ก่อน
โดนครับโดนครับ ไอ้เหี้ยโอโทษว่ะ โทษโทษโทษ มีป่ะ
ตรงยังไม่เห็น
พี่เดินนะ อุ้ยโทษครับ โทษพี่มันโผล่มา
เดี๋ยวโอคอซ้ายให้ก่อนเช็คซ้ายก่อน
เข้านี่โอไป โอ ขวา ขวาไม่รู้ขวาไม่รู้
เดี๋ยวเช็คขวา เพื่อน มันจะมี
เพื่อนไปแล้ว
แป๊บนึงพี่ระวัง
เช็คมึงเช็คเลย ดู เออดูอยู่ น้องครับขึ้นมาเลยไม่ต้องอยู่หลังครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย เออ ชิดซ้ายระวังชิดซ้าย ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ ช่วยพี่เสื้อแดงไปเลยครับช่วยพี่เสื้อแดงไปเลย เขาดักโอ้เขาดักชิดซ้าย ไม่คุ้มไม่คุ้มโอ้ไม่คุ้ม น้องน้องมานี่น้อง เดี๋ยวมองขวาไว้นะ ผมขอเดินผมขอเดิน มีปะ ไป support อยู่ ตายปะ น้องตาม ดูหน้าให้หน่อย ผมจะเช็คซ้ายดูหน้า ใครเล่นตรงนี้
โอเคงั้นเรา
เดินได้เดินเลยเดินเลยน้องครับ โดนแล้วเดิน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  ติดมึงตายยังโอ ดูให้ผมนะเอา ระวังขวา ชิดเคลียร์ชิดเลยครับชิดเลย โอดูขวา โอระวังซ้ายนะพี่ดูอย่างนี้นะ
ตำแหน่งวิ่งทันหรือเปล่า ตำแหน่ง กลางขวากลางซ้าย พี่โประวังนะโอดูขวาอยู่นะพี่
โอสลับ โอสลับ เออ โอ้ระวังกลางระวังกลางน้องระวังกลาง โดนหน้ากลางโดนกลางโดน ไม่มีรู้อีกตัวเปล่า ที่ยิงซ้ายไป
เดี๋ยวมาไปแล้วไปเลย
ดูขวาไว้ reload โอ้ ปืนสั้นก่อน ข้างหลังหลังสุดหลังสุดระวัง
Reload
โดน
ซ้ายมี โอเคซ้ายสอง
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ ระวังอย่ายืนวิ่งเร็ว ถ้าจะออกมาวิ่งโอ้ดักอยู่วิ่งเลยวิ่งเลยถ้าจะออกวิ่ง
ขวาสูง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สายสุดโดน โดนสายสุดโดน ระวังหน้าพี่ สายมา กลางเป็นไงกลางเป็นไง ระวังขวาระวังขวาสุด เหมือนเดิมโอ ระวังชนครับ ไป ไปแล้วโอ้ไป ไปตัวโอ้ โอ้ได้เปล่าโอ้ น้องเดินเดินเดินขวา ไปเลยเดินขวาเลย ซ้ายมีคนปะ น้องไป โอ้อย่ายืนนะโอ้อย่ายืน โดน โอ้เร็ว โดน
มันยิงแบบขัดๆอ่ะมันเหมือนลูกกระสุนมันไม่เข้าอ่ะ
หลังแตกหลังแตก
เดี๋ยว
แตกฝั่งไหนก่อน
เดี๋ยวนะโทษ
ครับผม
ได้นี่
ใช่ครับผมนึกว่าลูก
ซ้ายสูงซ้ายสูง
สายไกลสุดเลย ช่วยเพื่อนกลางคนครับ สายไกลสุดสายไกลสุด ดักอยู่ ถ้าเราใส่โม่งอ่ะมันแนบอ่ะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ หลังสุดมีซ้าย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ดูเลยนะดูเลยนะ
มีพี่ระเบิดมี เจ๊บอก ไกลเลยพี่ไกลไกลชิดชิดเยอะ
เฮ้ยนุ่นมา นุ่นมานุ่นมา ห้องมา ดูอยู่นะ มี ระวัง
ดูหน่อยดูหน่อย
ต้องปาสุดนุ่นเลยนะ ไม่โดนนะโดนปะ ผมดูอยู่
ไปนั่งอยู่นะอยู่นะ
ดูไว้นะดูไว้นะ
ได้
ซ้ายมีปะ อีโดนผมปะ ไม่โดนมันนะ ระวังห้องนะ หลังไกลมีหลังไกลมี โดน มีเพื่อนเปล่ามีเพื่อนอยู่ขึ้นเลย ไปเลยครับอย่าออกไปอย่างนั้นเดี๋ยวตาย ในห้องมีไหม ไม่เห็นดูห้องให้อยู่ เข้าห้องเลยเข้าห้องสองคนเลย หน้ามีชิดมีชิดมีชิดมี ขึ้นได้ขึ้น support อยู่ ไม่เห็นเลยอ่ะ ครับ ซ้ายไม่เห็นเลยซ้ายไม่เห็นเลยซ้ายไม่เห็นเลย โดนแล้ว ไอ้เขียวให้หน่อยครับ ซ้ายมีซ้ายมี corner มี ระวังห้องให้คนนะครับ
ผมบอกห้องซ้ายอยู่
เสามีเสาหน้ามี ได้ปะ
มีพี่ซ้ายหลังกล้องเลย
โดน มีใครยังเหลือ2ชีวิตไหมครับช่วยบุกหน่อยครับ คือจะให้ผมแลกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ โดนโอ้ โดน support ไกลอยู่ ระวังหลังระวังของระวังหลังคนนึงระวังหลังคนนึง โดน